สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะพบกับช่องยี่ peebaa คือเก่าคนเก่าจ้า เปิดมาเจอครกอีกแล้วเนาะวันนี้ยี่มาทำอะไรวันนี้มาตำซั่วเพื่อนตำซั่ว เล็บมือนางอยู่เนาะเล็บมือนางนะไม่ใช่ตีนไก่นะที่รักอุ้ยตำเห็นไหมคนก็อยากกินส้มตำฟ้าก็อยากร้องอยู่เนาะอุ้ย <laughs> เอาที่ฟ้าสบายใจเพื่อน ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามยี่เด้อยี่ก็ติดตามกับเบอร์สคูสุกคนจ้าใส่พริกกระเทียมลงไปเนาะ ใส่พริกกระเทียมลงไปเพื่อนว่า ก็ฝนมันตกไงเพื่อนๆเดี๋ยวยี่ขอใส่เส้นบักกอไปหน่อยหนึ่งเนาะ เดี๋ยวมันกระเด็น <laughs> ข้างนอกน่ะ นี่จะบอกมันมืดมากเลยนะ เดี๋ยวเสร็จคลิปนี้เดี๋ยวจะไปเฮ็ดคลิปฝนตกก่อน <laughs> วันนี้ยี่ไม่ได้ไปพระรามสองเนาะเพื่อนๆเนาะเพราะว่าตอนนี้ยี่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ทำคลิปเนี่ยจะได้ให้เพื่อนๆดูตอนไหนเนาะเพราะว่าตอนนี้โควิดระบาดหนักมากเลยยี่ไม่กล้ากลับพระรามสองเพราะว่าที่บ้าน มีหลานเล็กเนาะหลานเขายังเด็กนะ อีป้าก็บ่กล้ากลับไปเนาะ <laughs> เพราะว่าที่อยู่มันมีอันนี้เนาะ บ่กล้าไปนะย่านตัวเอง เอาเชื้อไปแพร่ให้เขาจากเราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นหรือเปล่า <laughs> เพื่อความปลอดภัยตอนนี้อยู่ห่างๆกันจะดีกว่าเนาะเพื่อนๆเนาะ คิดถึงก็โทรหากันเอาเด้อนะจ๊ะสำหรับคนที่ต้องห่างไกลครอบครัวเนาะ <laughs> เบลยี่อย่างเงี้ยยี่ก็โทรเอา <laughs> โทรหาแม่เนาะ <laughs> เนาะก็ดูแลสุขภาพกันไปนะเพื่อนๆอย่าลืมใส่หน้ากากนะจ๊ะ อย่าลืมฉีดแอลกอฮอล์มีสเปรย์อะไรพกใส่กระเป๋าด้วยนะแต่ยี่จะมีสเปรย์มีแอลกอฮอล์ขวดเล็กๆเนาะไม่ใหญ่มากพอมันหมดแล้วก็เอามาเติมขวดใหญ่ที่ห้องแล้วก็ค่อยเอาไปเนาะ โอ้ถ้าพกขวดใหญ่ไปมันหนักไงเนาะ <laughs> โอ้ยเจ้าของช่องนี่จะเป็นอย่างนี้เนาะ ตำซั่วเลยเนาะตำซั่วเล็บมือนางเพื่อนเพราะยี่อยากกิน ไม่มีคลิปจะลงเพื่อนดูให้ยี่หน่อยเด้อดูให้อันส้มให้อัน peebaa หน่อยเด้อจ้าวัดตี <laughs> อ้าวสิใส่น้ำปลาแดกเลยบ้านี้ โอ้ยสำลักเนี่ยเนาะมันฉุน ใส่อะไรก็ใส่เนาะแต่ยี่ชอบใส่อันนี้แหละยี่ก็จะใส่ปลาร้าก่อน เอาให้มันนัวเนาะเพราะว่ายี่จะใส่ขนมจีน ขนมจีนตรีนโอ้ไม่ใช่ตรีนเนาะ <laughs> อะไรนะ ใส่น้ำปลากะเอานะเพื่อนๆมันเค็มก็แล้วแต่เธอเนาะ ใส่อะไรก่อนอะไรหลังก็ช่างเถอะใส่อูมามิเนาะอย่าดราม่ายี่นะ เห็นไหมฟ้าร้องน่ะนะใส่บักน้ำตาล นี่ไม่มีสูตรไม่มีศาสตร์อะไรเนาะ <laughs> มีอะไรก็ใส่ลงไปนะสูตรยี่นะไม่ยากนะเพื่อน ใส่มะนาวก่อน มะนาวมะนาวมะนาว โอ้ยหาแต่มองกล้องกับหันนิ้วเจ้าของซะเอ้ย หาเพื่อนได้ยินไหมเสียงอันนั้นอะไรนะ ฟ้าร้องนะฟ้าร้อง ฝนตกบ้านน้องฟ้าร้องถึงบ้านพี่เนาะร้องถึงบ้านยู่ยี่เลยนะทีเนี้ย <laughs> บ้านนี้อยู่ไหนคะยี่ขาโอ้บ้านใหม่ค่ะ บ้านใหม่ บ้านใหม่อยู่บางซ่อนนะ <laughs> ซ่อนอะไรไว้ล่ะคะยี่อุ้ยซ่อนทุกอย่างเนาะ <laughs> ซ่อนหมดทุกอย่างเนาะเพื่อนยกเว้นผู้บ่าวเนาะ <laughs> ไม่ต้องซ่อนเพราะไม่มีเนาะ <laughs> เอาใส่ลงไปเลย <laughs> ไม่มีเนาะอยู่ผู้เดียวเนี่ย เป็นเลอะเตินอยู่เนาะ ใส่มะเขือเทศมะเขือเทศอันนี้เขาให้มาเนาะ ยี่ไม่ได้ซื้อมะเขือเทศนะเขาให้มาเพื่อน เอาไปเลยทั้งสีแดงทั้งสีเหลืองอะเอาไปหมดให้เลยเนาะ พี่เขาเอามาแต่สกลเพื่อน <laughs> เอาฝากยี่น่ะ ยี่ก็เลยไม่ได้ซื้อมะเขือเทศตั้งโดนแล้วเอามาให้ถุงใหญ่โอ้ยไผสกินเบิดเนาะ ยี่กินเป็นเดือนนั่นแหละเพื่อน ลูกมันน้อยพูดก็ใส่มันไปทั้งลูกนั่นละ <laughs> อยู่นี่เน้นเครื่องนะเพื่อน เน้นเครื่องนะจ๊ะเน้นเครื่อง พูดภาพใส่ลงไปเลย พูดภาพพวกนะเพื่อนเนาะ นี่ไม่เน้นเส้นนะวันนี้นะเน้นอะไรก็ไม่รู้เนาะ <laughs> โปกยุกโปกยุก ในช่วงแบ่งปันกันทำกับข้าวเพื่อน <laughs> แบ่งปันกันไป เนี่ยเห็นไหมสีเหลืองสีเขียวเนาะ <laughs> เออสีเหลืองสีเขียวมาเอาก็สีเขียวบักนาวเนาะ ใส่บักนาวไปหน่วยนึง หน่วยน้อยๆน่ะ เรายี่ทำกินเองยี่ไม่ซีเรียสเพื่อน บางคนบอกว่าเอ้ย ต้องอันนั้นที่ยี่ซื้อมาน่ะส้มตำอะไรนะวันนั้นที่ยี่กินน่ะจำบ่ได้ละ ส้มตำคอหมูย่างน่ะโอ้ยเผ็ดจนวะ ใครบอกว่าสีมันเป็นตะเผ็ดพริกมันอยู่ข้างล่างเต็มเลยเพื่อนคือ ตอนนั้นยี่ไม่มีมะละกอหรือยังไงนี่แหละยี่ก็เลยไปซื้อกินดีกว่าเนาะ <laughs> ไปซื้อมาดีกว่าร้านนั้นแหละติดกันกับคอหมูย่างเนาะ ปาติโถปาติโถโถถวยบานนี้เผ็ดจนวะลมออกหูกินบ่เบิดว่าจ้ะ <laughs> เสียดายคัก <laughs> เสียดายคักเพิ่นว่า วันนี้จะมาชิมน้ำก่อน อ้ายเป๊ะเวอร์ ใส่อันมะละกอกันเด้อ มาเพื่อนๆใส่มะละกอลงไปอ๋ออย่าลืมใส่บะหมี่กุ้งแห้งเนาะ ใส่มะละกอนะจ๊ะที่รัก ใส่มะละกอนิดเดียวว่ายี่กินตำชั่ว <laughs> ไอ้ตำซั่ว <laughs> ใส่มะละกอลงไป เล็บมือนางหากินยากยากยี่หาซื้อยากมากเลยเพื่อน โอ้ยถ้าแค่นี้นะส้มตำครกนี้เครื่องแน่นมากเลยนะขอบอก <laughs> ยี่ขานี่ตำส้มตำหรือตำมะเขือเทศคะ ก็มันมีเยอะเนี่ยเนาะต้องใส่ให้มันเยอะๆเดี๋ยวมันสิ้น อ๋อเพื่อนๆ ฟ้าร้องได้ยินไหม วิดีโอยี่ตัดเลยเนี่ยวิดีโอตัดเพราะว่าหมอฟันโทรมาเนาะ <laughs> หมอฟันโทรมาตัดเลยทีนี้น่ะเอายี่ก็จะใส่ขนมจีนลงไปโอ้โหคลิปนี้ยี่ว่ายี่จะไม่อะไรนะไม่ตัดเนาะแต่ก็ต้องตัดอยู่ดีสะดุดตอนหมอฟันโทรมานี่แหละ <laughs> โอ้เพื่อนตกแล้วค่ะข้างนอก ตกอีกแล้วเนาะเรา <laughs> นี่ก็ไม่ได้อะไรมากมายเอาไปคลุกๆก็เสร็จแล้วเนาะ ตามด้วยอันนี้ เล็บมือนาง ใส่ลงไปเลยนะจ๊ะ ไม่ใช่ตีนนะจ๊ะเล็บมือนางเนาะ ตีนยี่เห็นบ่ได้ยี่ก็สิบ่ใส่เนาะ เด้งดึงเด้งดึงเพื่อนเอาไปก่อน ใส่เล็บมือนางลงไป แล้วก็สิมาคลุกเข้าโอ้ยลมพัดตึงเนาะโอ้ยอยากได้ยินเสียงฝนไหมจ๊ะ เดี๋ยวก่อนจะไปทำคลิปอันนี้จะไปทำคลิปฝนตกจักหน่อยเนาะ <laughs> เฮ้ย นั่นฟ้าร้องหึมหึมได้ยินบ่เพื่อนๆจ๊ะ ได้ยินไหมเพื่อนๆฟ้าร้องหึมหึมนั่น โอ้ เอ้มันสิอืดหืดเลยเนาะ ไปสิไปกินเลยเลย นี่มีผักอะไรบ้างในตู้เย็นอยู่เนาะกินกับยอดมะตูมแล้วกันเนาะ ไปเพื่อนๆไปเทใส่กันเลยมาเพื่อนๆ <laughs> ใช้ถาดอันเดิมนี่แหละ <laughs> เปลืองทรัพยากรเนาะ <laughs> กินคนเดียวไม่เป็นไรหรอกที่รัก เทพวลงไปเลยแหละ <laughs> นี่ก็เป็นคนอย่างนี้แหละเป็นคนบ้านๆเนี่ยเนาะ <laughs> คิดอะไรเยอะ โอ้ยเทเลยได้ไหมคะที่รักได้ค่ะ ตำซั่วเนาะ ตำซั่วตำชั่ว <laughs> โอ้ยเพื่อนฟ้าเล็บแป๊บได้ยินไหมน่ะ ตายแล้ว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 ไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์แต่อย่างใดนะเพื่อนมันเป็นเองนะช่องยี่ไม่มีเอฟเฟกต์นะจ๊ะ มันไปเองนะจ๊ะ <laughs> ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรไม่มีนะจ๊ะ <laughs> เสียงฟ้าร้องนี่ก็ร้องจริงๆจ้ะเนาะ <laughs> โอ้ยเสียบอยากกินน้ำลายแตก <laughs> เป็นแนวใดเป็นแนวใด หาดหาดเป็นบอลเพื่อน ไปเดี๋ยวก็เอาเม็ดกระถินมาโรยเพื่อนจ๋าตำซั่วตีนไก่ของยี่เอาไม่ใช่ตำซั่วอะไรนะเล็บมือนางโอ้ชอบตีนกินบ่ได้เราเห็นบ่ได้ฟันไม่ค่อยดีเนาะ <laughs> อันนี้แกะใส่ฝาไว้ <laughs> เอามาจากกระปุกนี่เนาะหยิบมาซ้ำนี่ละจ้ะ นะเพื่อนๆก็ชิวๆลันลาลันลาตามภาษายี่นะเนาะ แน่เซฟดีล่ะปกติ ไลเตกอยากกิน เล็บมือนางเด้งดึงเด้งดึงเนาะ <laughs> คนสวยดูดีเด้งดึงเด้งดึงเพื่อน เดี๋ยวเอายอดมะตูมก่อน นี่ใครกินเป็นไหมยอดมะตูมเนาะยี่กินเป็นนะยี่ชอบ <laughs> วางให้มันอุยุอัญญะเพื่อน <laughs> จ้าเพื่อนสำหรับวันนี้ยี่ขอจบคลิปการเฮ็ดอันตำซั่วอันเล็บมือนางสักนิดเด้อจ้าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามยี่เนาะเดี๋ยวยี่ก็ติดตามกับเบอร์สุขุสุขคนจ้าสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจึงพ้อกับยู่ยี่ในคลิปต่อไปเด้อจ้าหักสุขุสุขคนจ้าจุ๊บจุ๊บ